ค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวคลิปนี้นะคะนิวจะฝากถึงคนไทยในประเทศสวีเดนนะคะ ในกรณีถึงการ ให้เพื่อนนะคะยืมบัญชี ผ่านนะคะผ่านบัญชี ประมาณว่าอันนี้ไม่เกี่ยวกับเงินสดนะคะ ในกรณีที่เพื่อนบอกว่าจะมีคนโอนเงินเข้ามา ขอให้โอนบัญชีเข้าบัญชีเพื่อนก่อนได้ไหม และให้เพื่อนทยอยโอนกลับมานะคะ ให้เขาหรือไม่ก็ถอนออกมานะคะ ทีน้อยๆ เพราะว่าสวีเดนเนี่ยถึงเขาจะเลือกใช้เงินสด แต่เงินสดก็ยังใช้ได้อยู่บ้างเป็นบางร้านเป็นบางกรณีนะคะ ตรงเนี้ยมีความผิดนะคะ มีความผิดแบบไหน มีความผิดอาจจะอยู่ใน กรณีถึง การเข้าข่ายนะคะ ฟอกเงิน ถ้าเกิดว่าเงินของเพื่อนที่เขาต้องการจะโอนผ่านบัญชีเรานะคะ เอามาพักไว้ในบัญชีเราเนี่ย ไม่มีที่มาที่ไปนะคะ อาจจะเป็นเงินที่ขายของ และไม่ได้จ่ายภาษีอะไรประมาณนั้นนะคะ ตรงเนี้ยเพื่อนๆต้องระวังนะคะ ในกรณีที่เราแบบยังไงอะปฏิเสธเพื่อนไม่เป็นเนาะ ก็อนุญาตให้เพื่อนโอนเงินเข้ามาพักไว้ในบัญชีเราก่อน ตรงเนี้ยมันจะเป็นข้อมูลทางธนาคารสามารถตรวจสอบได้ และอาจจะส่งหนังสือมาให้เรานะคะ เพื่อชี้แจงว่าเงินก้อนนี้มายังไงมาแบบไหนนะคะ ถ้าเกิดเราชี้แจงไม่ได้เพื่อนเราชี้แจงไม่ได้นะคะ เราก็อาจจะตก เป็นผู้ร่วมนะคะ ผู้ร่วมให้ความช่วยเหลือในการฟอกเงินหนีภาษีค่ะ ตรงนี้เพื่อนๆต้องระวังเลยนะคะ ตรงนี้นิวอยากจะมาเตือนไว้ เพราะว่ามีเคสล่าสุดนะคะ ออกหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นด้วยนะคะ แต่ไม่ใช่คนไทยนะคะ เป็นแขกขาว เป็นแขกขาวนะคะ ที่ถูกตรวจสอบและตอนนี้อยู่ในช่วงยื่นอุทธรณ์ค่ะ ก็รอดูนะคะว่าเขาจะสามารถยื่นอุทธรณ์ได้ไหม เพราะว่าเขานะคะ อนุญาตให้เพื่อนโอนเงินเข้ามาหลักหมื่นเองไม่ถึงแสนนะคะ ปรากฏว่าเขาเนี่ยอยู่ในช่วงของ เขาเรียกว่าอะไร sjukskrivning ก็คือ อยู่บ้านแบบว่าได้เงินสวัสดิการเกี่ยวกับ เขาเรียกว่า คนป่วยเนาะ sjukskrivning ก็คือได้เงินคนป่วยอยู่บ้านไม่ได้ทำงานนะคะ ก็คือตกงาน แต่ก็ได้เงินช่วยเหลือจากรัฐบาลสวัสดิการเนาะ ปรากฏว่ามีเงินก้อนเข้ามา โดยที่เพื่อนนะคะ โอนเข้ามาพักเอาไว้นะคะ ตรงเนี้ยมันก็ทำให้ทางธนาคารนะคะ ตรวจสอบและรู้สึกว่าเอ๊ะ เงินก้อนนี้มายังไง แล้วเขาก็พยายามชี้แจง แต่ว่าชี้แจงเนี่ยไม่สามารถ มันไม่สมเหตุสมผลนะคะ เพื่อนเขาก็โดนตรวจสอบด้วยนะคะ ตัวเขาเองก็อยู่ในช่วงขอยื่นอุทธรณ์ค่ะว่า เขาไม่รู้ตรงนี้จริงๆ เห็นว่าเพื่อนเขาต้องการจะโอนเงินเข้ามาพักไว้ในบัญชีก็ไม่ได้คิดอะไรนะคะ ตรงนี้ก็รอดูกันว่าเขาจะสามารถอุทธรณ์ได้ไหมแล้วก็จะพ้นผิดโดยที่ไม่ได้เป็นหนึ่งในนะคะ ผู้ร่วมกระทำผิดในเรื่องของฟอกเงินนะคะ เพราะจากที่นิวอ่านเนื้อข่าวนะคะ เพื่อนเขาเนี่ย ทำธุรกิจเหมือนแบบไม่เชิงสีดำนะคะ คือเทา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 แล้วแบบว่าเงินบางส่วนที่ได้มานะคะ จากการขายของเนี่ยเหมือนกับว่าเขาไม่ได้จ่ายภาษีเต็มเนาะเขาก็เลยเอาเงินส่วนหนึ่งที่เขาทำธุรกิจน่ะ แยกออกมาแล้วก็มาพักไว้กับบัญชีเพื่อนอะไรประมาณนี้นะคะ ตอนนี้ก็หวังว่าเพื่อนของเขาที่อนุญาตให้เพื่อนอีกคนนึงนะคะ เอาเงินมาพักไว้ในบัญชีเนี่ยจะไม่ถูกศาลดำเนินคดีว่ามีความผิดร่วมนะคะ ฐาน ร่วมมือในการปกปิดในการฟอกเงินแล้วก็ หลอกสรรพากรอะไรประมาณนี้นะคะ นิวเลยอยากจะมาแนะนำแล้วก็เตือนเพื่อนๆคนไทยนะคะว่าอย่าลิอาจนะคะ ถ้าเราไม่มั่นใจถึงแม้ว่าเป็นเพื่อนก็แล้วแต่เนี่ย อย่าเอาบัญชีเราให้เขานะคะ ผ่านเอาเงินมาพักไว้ในบัญชีเรานะคะ อาจจะมีผล ในอนาคตค่ะ เพราะว่าทางธนาคารเขาสามารถตรวจสอบได้นะคะเขามีข้อมูล แล้วก็มาเปรียบเทียบกับข้อมูลรายได้ของเรานะคะ ต่อเดือนเนี่ยว่ามันสมเหตุสมผลไหมตรงนี้ต้องระวังนะคะ เพราะตอนนี้เขากวาดล้างมากๆ พวกที่แบบว่าทำธุรกิจเงินดำฟอกเงินนะคะ เอาเงินดำมาฟอกเป็นเงินขาว ถึงแม้ไม่ได้ใช้เงินสด แต่ว่าทำธุรกิจแบบนี้นะคะ ตรงนี้ก็มีส่วนกับนิวก็เลย โอ๊ยภาษาไทยนิวก็เลยอยากจะมา <laughs> เตือนนะคะ แล้วก็ บอกเล่า90ถือว่าเป็นคนไทยด้วยกันนะคะ โอเคค่ะ